สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง Easy Teach Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเพิ่มกล่อง Checkbox เข้าไปในแบบสอบถามของเรานะครับ หรือว่าเพิ่มกล่อง Checkbox ในใน Excel นั่นเองนะครับ อย่างเช่นของผมนะครับทำแบบสอบถามขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องการจะแทรก check box เข้าไปตรงนี้นะครับทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้า Excel ของใครยังไม่มีเมนูนักพัฒนานะครับ เราก็ไปทำการเพิ่มโดยไปตรงไฟล์ แล้วก็เลือกตัวเลือกนะครับ แล้วก็เลือกกำหนดริบบอนเองนะครับ แล้วก็ให้ติ๊กเลือกตรงนี้นะครับผมนักพัฒนานะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ เราก็จะได้เมนูนี้ขึ้นมานะครับ พอเราได้เมนูนักพัฒนาขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกตรงแทรกนะครับผม แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ กล่อง checkbox ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปติ๊กเลยนะครับนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางตำแหน่ง ก็ลบทิ้งเลย หรือถ้าไม่ลบทิ้งก็ทำการแก้ไขนะครับ แต่ว่าผมจะลบลบทิ้ง แบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้กล่อง checkbox แล้วครับ เราก็ทำการ Copy Ctrl C แล้วก็วางเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เราก็นำไปวางใส่แบบสอบถามที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นี่ครับ เราก็สามารถกดได้นะครับ กด checkbox ได้นะครับ ในแบบสอบถามของเรานั่นเองนะครับ แล้วเราก็นำไปใช้งานหรือกดปริ้นได้เลยนะครับ ได้แล้วครับ ไม่ยากครับ วิธีการเพิ่มกล่อง checkbox เข้ามาในแบบสอบถามหรือเพิ่มมาใน Excel นั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ คลิปง่ายๆสั้นๆครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ